ยินดีต้อนรับสู่การแนะนำ Mitsubishi Xpander 2025 รถยนต์ที่มาพร้อมกับการออกแบบที่ทันสมัย และเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์การใช้งานในทุกๆ ด้านไม่ว่าจะเป็นการเดินทางในเมือง หรือการท่องเที่ยวระยะไกล Xpander 2025 ก็พร้อมที่จะมอบความสะดวกสบาย และประสบการณ์การขับขี่ที่ยอดเยี่ยมให้กับคุณในด้านการออกแบบภายนอก Mitsubishi Xpander 2025 ยังคงความแข็งแกร่ง และรูปลักษณ์ที่โดดเด่น ด้วยกระจังหน้าใหม่ ที่ได้รับการออกแบบ ให้ดูสปอร์ตและทันสมัยไฟหน้าเลดที่ให้ความสว่างและความชัดเจนในทุกสภาพการขับขี่รวมทั้งเส้นสายที่เพรียวบางทำให้รถดูมีความสปอร์ตและสง่างามยิ่งขึ้น เมื่อเข้าสู่ห้องโดยสารภายในรถยนต์ รุ่นนี้ยังคงให้ความสะดวกสบายสูงสุด พร้อมทั้งวัสดุที่มีคุณภาพที่ช่วยเพิ่มความหรูหราให้กับภายในของรถทั้งที่นั่งที่ออกแบบ ให้สามารถรองรับผู้โดยสารได้อย่างสะดวกสบายทั้งในระยะสั้น และระยะยาวรวมถึงพื้นที่สำหรับสัมภาระที่กว้างขวางตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวันได้ดีเยี่ยมในเรื่องของสมรรถนะ Mitsubishi Xpander 2025 มา พร้อมกับเครื่องยนต์ ที่มีประสิทธิภาพขับขี่ได้อย่างมั่นคง และประหยัดน้ำมันเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการความคุ้มค่าและประสิทธิภาพในการขับขี่ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางในเมือง หรือการออกไปเที่ยวต่างจังหวัดเทคโนโลยีของ Mitsubishi Xpander 2025 มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง รวมถึงระบบ Infotainment ที่รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนผ่าน Apple CarPlay และ Android Auto ระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่เช่น ระบบเตือนการชนด้านหน้า และระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ช่วยเพิ่มความปลอดภัยและความสะดวกสบายในการขับขี่ในด้านความสะดวกสบาย และการขับขี่ Mitsubishi Xpander 2025 ยังมาพร้อมกับการปรับปรุงในด้านช่วงล่าง และระบบกันสะเทือน เพื่อให้การขับขี่ราบรื่นและมั่นคงมากยิ่งขึ้นระบบเสียงที่คมชัด และระบบปรับอากาศที่มีประสิทธิภาพ เป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่ทำให้การเดินทางของคุณสะดวกสบาย และเพลิดเพลินยิ่งขึ้นสำหรับการเปิดตัว Mitsubishi Xpander 2025 คาดว่าจะวางจำหน่ายในปลายปี 2025 ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่หลายคนรอคอย โดยมีราคาเริ่มต้นที่คาดว่าจะอยู่ในช่วง 700,000 ถึง 900,000 บาทขึ้นอยู่กับรุ่นและอุปกรณ์เสริมที่เลือกสรุปแล้ว Mitsubishi Xpander 2025 เป็นรถยนต์ที่เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการความสะดวกสบายความปลอดภัย และสมรรถนะที่ดีในการใช้งานทั้งในชีวิตประจำวันและการเดินทาง ระยะไกลด้วยการออกแบบที่ทันสมัย และฟีเจอร์ที่ครบครันมัน จึงเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่กำลังมองหารถยนต์ที่ตอบโจทย์ทุกความต้องการ